มุ้งลวดค่อนข้างสกปรกนะครับ วันนี้จะชวนมาถอดทำความสะอาดมุ้งลวดในห้องครัวกันนะครับ โดยวิธีการถอดก็นี่จะมีสี่มุมนะครับที่ล็อก หน้าต่างห้องครัวไว้แบบนี้นะครับ โดยวิธีการถอดหรือว่าปลดออกก็ไม่ยากนะครับ นี่นะครับลักษณะของตัว หมุนจะเป็นแบบหมุนนะครับ หมุนหมุนก็จะหลุดออกมาด้านหนึ่งนะครับ อันนี้สำหรับไว้เปิดเฉยๆ ส่วนตัวล็อกอีกด้านหนึ่งจะเป็นเหมือน เข็มเหมือนตะปูล็อกไว้แบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถยกขึ้นได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ได้ล็อกอะไรนะครับ แค่เป็นเหมือน แรงโน้มถ่วงห้อยล็อกไว้เฉยๆ เราก็แค่ดันขึ้นข้างบน หรือบางทีอาจจะขึ้นยากเพราะว่ามันติด ตัวสีนะครับ เวลาทาสีอาจจะติดอยู่นะครับ ก็ดันเล็กน้อยก็จะหลุดออกมา ถอด 2 อันฝั่งนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ เราจะดึงออกมาอันนี้นะครับ ดึงออกมา จะติด ล็อกเล็กน้อยดึงออกมาครับ ดึงออกมาก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำความสะอาดตัวขอบก่อนนะครับ เห็นไหมครับ จะมีฝุ่นเกาะด้านข้าง ตรงนี้นะครับ เราไม่ค่อยได้ทำความสะอาดนะครับ มันอยู่ด้านนอกนะครับ อยู่ระหว่างมุ้งลวดกับ บานหน้าต่างนะครับ เราก็จะถอดทำความสะอาดไหมครับ ความสกปรก หลังจากนั้นก็จะมาทำความสะอาดมุ้งลวดนะครับ โดยใช้น้ำฉีดได้เลยนะครับ น้ำแรงดันสูง หรือว่าน้ำรดน้ำ ฝักบัวรดน้ำต้นไม้ก็ได้นะครับ ฉีดรด ให้สะอาดนะครับ ใช้แปรง ขัดด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ตากไว้ให้แห้งนะครับ พอแห้งเสร็จเราก็จะนำกลับมาติดที่เดิมนะครับ ง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับแม่บ้านพ่อบ้านที่อยู่ที่บ้านก็ เห็นสกปรกก็ถอดมาทำความสะอาดนะครับวิธีใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ ล็อกใส่ล็อกเข้าไปก่อน แล้วก็ใส่ตัว ล็อก เป็นลวดล็อกตัวนี้นะครับ หย่อนสอดจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ ก็ประมาณนี้สอดด้านบนแล้วก็ค่อยมาสอดด้านล่างต่อนะครับ ดันเข้าไป จากนั้นก็ปิดด้านนี้นะครับ แล้วก็ใช้มือหมุนนะครับล็อก เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ การทำความสะอาด มุ้งลวด ห้องครัวนะครับ ฝากไว้ครับ